พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
เออว่าดีไหมล่ะ
ค่ะคลิปนี้เปิดตัวด้วยรอยยิ้มนะคะพ่อ FC แฟนช่องกัดถามหานะคะ สำหรับสูตรเซียนวาปีปทุมเฮาน้อมชมมื้อนี้คลิปลาวพัฒนาและก็ฮานอยของงวดวันจันทร์นะพ่อกลับมาแล้วนะคะวันนี้สาวกรายวันนะคะอ้าวยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะงวดนี้ก็ได้เอางวดที่ผ่านมานะพ่อให้เบิ่งเลขของพ่อเฮางวดที่ผ่านมาก่อนน้ำชมลาวพัฒนาเข้าโตเน้นจังๆเลยนะคะ8668ตัวนี้พอเฮาเน้นให้ฟันให้มาเต็มๆเลยนะคะยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานะคะสำหรับลาวพัฒนาปังอลีนะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะออกโตกลับกับปังคือเก่านะคะ
อืม
ฮานอยพอเฮานี่แทบจะบ่พลาดน้ำชมงวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะสำหรับ สูตรรายวันงวดนี้จะเป็นของงวดวันจันทร์ที่8เมษายนนะพ่อ พอเฮาจะแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยคือเก่าน้ำชมสำหรับเซียนวาปีปทุมนะคะอ้าว
แม่น
งวดนี้ก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะพ่อลาวพัฒนา
งวดนี้วิ่งไง วิ่ง6กับ7ไหมล่ะ
ลาวพัฒนาวิ่ง6กับ7ค่ะพ่อ ที่นี่ก็จับคู่ค่ะพ่อ
เออ แบบนี้มี64 63 62
จับคู่มี6 4 6 3 6 3ก่อนแล้วก็6 2นะพ่อเนาะ โอเค
เออ
แล้วก็
20 27 24
ค่ะ แล้วมี2 7 2 0แล้วก็2 4ค่ะพ่อ
เออวันนี้ก็76 74 73
7 6 7 4แล้วก็73ค่ะพ่อ
เออ
โอเคลาวพัฒนาพอเฮาจะคัดให้9ชุด9หางเนาะพ่อเนาะ สำหรับสูตรลาวพัฒนาเน้นๆเลยนะคะ
อืม
จัดแต่เลข2ตัวคือเก่าแม่นบ่ค่ะพ่อลาวพัฒนา
เออสองตัวแม่ล่ะ
ให้มาจังๆนะพ่อเลข2ตัวก็ได้เดียวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไป
อืมวางหันมันจับคู่พลาด แต่ว่าเลขอยู่ในตารางเขามาตั้ง040หยัง
ค่ะ
มีหมดมันนั่งจับขาม
ค่ะ ถ้าสั้นแตก
ใครอยู่มันก็ถือสุดเน้นอยู่ดอกเออ
แมนถ้าสั้นแตกบนแตกล่างอีกคุณพ่ออันนั้นก็เข้าจังๆแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมอ้าว
แม่น เลข
เดี๋ยว ทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันนะคะ
ก็ที่ตัวเน้นว่าแล้วล่ะบัดนี้
มี งวดนี้มี64 63 62 27 20 24แล้วก็76 74แล้วก็73นะพ่อเนาะถูกต้องเนาะ
เออ
ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเลยค่ะพ่องวดนี้ก็ได้
แต่นี่เน้น64 63
64แล้วก็63ค่ะ
20แล้วก็27
20แล้วก็27ค่ะพ่อ
แล้วเน้นสี่หางแล้วล่ะ
เน้นแค่4ชุด4หางหน่อยๆเน้นๆน้องชมสำหรับสูตรเซียนวาปีปทุมงวดนี้ก็เป็นที่น่าจับตานะพ่อถ้าได้เข้าแล้ว ก็
เนี่ย
เป็นตามาจังๆอีกนะพ่อสำหรับลาวพัฒนาเฮาเนาะเคยเข้าหลายรอบหลายงวดต่อเนื่องเนาะพ่อลาวก็ได้เนาะบ่แพ้ฮานอยนะคะเอา
แม่น
ต่อไปก็จะเป็นสูตรฮานอยค่ะพ่อ
ฮานอยนั่นวิ่ง9กับ0
ค่ะ ฮานอยงวดนี้วิ่ง9กับ0ค่ะพ่อ นี่ก็จับคู่ค่ะ
วันนี้จับคู่96 97
จับคู่มี96 97ค่ะพ่อ
06 07
06แล้วก็07ค่ะพ่อ
1 17 16
แล้วก็มี17แล้วก็มี16ค่ะพ่อ
วันนี้ก็มี63 64
มี63แล้วก็มี64ค่ะพ่อ
37 38
37แล้วก็38ค่ะพ่อ
แล้วก็59 58
59แล้วก็58ค่ะพ่อ โอเคพอเฮาจัดชุดเต็มคือเก่านะพ่อ12ชุด12หางเอางวดนี้มีหลักร้อยป่พ่อ
นั่นล่ะ หลักร้อยมี5กับ3
เดี๋ยวนะตัวนี้เน้นหลักร้อยนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยมี5กับ3ค่ะ ให้แฟนช่องเฮาถ้าผู้ใดมักเลข3ตัวจังจัดใส่นะพ่อพอเฮาขัดเลขหลักร้อยมาให้นะคะ
แม่นมื้อนี้หลักร้อยก็เข้าสองตัวอยู่หลักร้อยมื้อนี้
<laughs> เลขรายวันพอเฮานี่แทบจะบ่พลาดสมคำคุยนะคะผู้ชมเดี๋ยววันนี้ทวนตัวเลขของพอเฮาไปพร้อมๆกันนะคะ งวดนี้พอเฮาจัดชุดเต็ม12ชุดคือเก่ามี96 97 06 07 17 16 63 64 37 38 59แล้วก็58ถูกต้องนะพ่อ ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องหน่อยค่ะพ่อนึกวันนี้ก็ได้ ตัวใดเนี่ย
ตัวนี้มันมี96 97
96แล้วก็อะไรนะพ่อ
97
97ค่ะแล้วก็
06 07
06แล้วก็07ครับพ่อ
63 64
แล้วก็มี63แล้วก็มี64ครับพ่อ
เออนั่นล่ะลูก
โอเค พอเฮาคัดให้เน้นๆคือเก่าท่านผู้ชมเน้นให้6ชุด6หางเนาะพ่อเนาะงวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าแม่นพ่อรายวันเฮา
แม่น มั่นใจมื้อนี้ก็แตกสองน้อยอยู่มื้อนี้
นั่น พอเฮาเพิ่นมั่นใจคือเก่าท่านผู้ชมสำหรับฮานอยนี่
มื้อนี้ก็ออก
ค่ะ
มื้อนี้ก็ออกพิเศษ ออกพิเศษกับ84ตรงๆเลย
<laughs> เพราะว่าพอเฮานี่เพราะว่า
กับ 27กับ28มื้อนี้ได้สองน้อยอยู่มื้อนี้ตรงๆเลย
ค่ะ นาน ปังคือเก่าเนาะพ่อฮานอยเนาะบ่ผิดหวังเนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยพ่อเฮาบอกว่าพ่อได้แก้คู่มือเนาะพ่อฮานอยเนาะถ้าผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็
แม่น
ขอให้แตกเทิงน้อยเทิงลาวเนาะพ่อสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันจันทร์ที่8นะคะ ผู้ใดมัก
แม่น
ตัวเลขของพ่อเฮาเนาะค่ะผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้ได้โชคได้มานกับพ่อเฮาค่ะขอบคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพร่รวยค่ะพ่อขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออว่าดีล่ะ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนวาปีปทุมฟันธงมั่นใจคักๆคือเก่านะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาของพ่อเฮาแตกตัวเน้นจังๆนะคะงวดนี้พ่อเฮาก็ได้คัดให้นะคุณผู้ชม ชุดเต็มคือเก่านะคะชุดเต็มพ่อเฮาจัดให้9ชุด9หางน้องชมแล้วก็ เน้นให้แค่4ชุด4หางนะคะ ตัวเน้นงวดนี้พ่อเฮาเน้นให้มี64 63 27แล้วก็20นะคะนี่คือสูตรลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่8เมษายนนะคะผู้ใดมักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ฟังนี้นะคะผู้ชมคือสูตรฮานอยนะคะเป็นฮานอยชุดเต็มคือเก่านะคะผู้ชมคือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อเฮาน้องชมผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้แฟนช่องเฮาทุกท่านทุกคนนะคะที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอให้เฮงๆปังๆโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ